สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีตอน6โมงเช้า6โมงเช้าวันศุกร์นะ วันนี้แพทจะทำเนื้อแดดเดียว นี่แพทจะหมักเนื้อนะเนี่ย ได้เนื้อมา5แพ็คอะที่ซื้อวันนั้นแหละแต่แช่แข็งไว้ แพทจะหมักแพทยังไม่ได้หั่นเลยเนี่ย เดี๋ยวดูว่าอันไหนต้องหั่น เดี๋ยวจะไอ้นี่ก่อน จะหมักก่อนไหมหมักก่อนแล้วค่อยหั่นทีหลังดีกว่า เดี๋ยวจะเลือกออกมาว่าชิ้นไหนเล็กชิ้นไหนใหญ่ เพราะมันเป็นเศษเนื้อไง ซื้อเศษเนื้อมาไม่ได้ซื้อเนื้อเป็นชิ้นมา ซื้อเศษเนื้อมาหมักมันถูกดี ถ้าเป็นเนื้อเป็นชิ้นมันจะแพง แพทจะใส่ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะ เพราะว่าเนื้อมันอร่อยอยู่แล้วแหละ เราไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะมันก็อร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวแพทจะใส่ซอสซีอิ๊วขาว ระวังอย่าให้เค็ม เนี่ยระวังมากเลยทำกับข้าวในเรื่องเค็มเนี่ย ต้องระวังมากๆ ใส่พริกไทยหน่อย เสร็จยังอะลูก
ยัง
เล่นทำการบ้าน ลืมทำการบ้านเหรอลูก ขยำไม่ได้หมักข้ามคืนเลยนะ ขยำแล้วก็ตากเลย ใส่คนอร์หน่อยเนื้อที่นี่อร่อยนะ ถ้าใครได้มาอเมริกาถ้าคนกินเนื้อนะ แนะนำเนื้อที่นี่ไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีกลิ่นฉุนไม่มีอะไรแบบ อร่อยอะ่ะ อร่อย ต้องลองทานดู ต้องลองกินดูถึงจะรู้ แต่คนไม่ทานเนื้อก็นะ ขออภัยด้วย คนทานเนื้อก็ว่าอร่อยแหละ แพทว่าแพทเป็นคนหักกินเนื้อไง แพทเป็นคนกินเนื้อ แพทว่ามันอร่อยนะ มันแตกต่างกับที่เมืองไทยมากเลยเนื้อที่นี่นะ รสชาติต่างกัน คนกินกับคนไม่กิน คนไม่กินเขาก็ว่าอย่างไม่ได้ลิ้มรส สเต็กที่นี่ขึ้นชื่อมาก สเต็กเนื้อ เนื้อที่นี่อร่อยอ่ะ อร่อยสุดๆ ได้มีโอกาสมาเที่ยวมาอะไรก็ได้ลองได้หาซื้อกินหาซื้อลองได้ มันจะอร่อยอย่างที่แพทบอกนั่นแหละ แพทจะไม่หมักออกรสชาติมากนะ เพราะว่าเอาจะเอาให้สามีกินกับเบียร์ด้วยไง ก็เลยจะไม่หมักออกรสชาติ มากออกจืดๆแล้วกัน ออกให้มีกลิ่นนิดๆอ่ะเกือบได้แล้วแหละ แพทจะใส่พริกไทยอีกหน่อย ใส่พริกไทยหน่อย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว นิดนึง แค่นี้ก็พอแล้วแหละ เนื้อมันอร่อยอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปหมักอะไรเยอะแยะหรอก กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ กินกับส้มตำก็ได้ ถ้าเราผักรสจัดไปเค็มไปอะไรไปเงี้ย กินกับอะไรก็ยากนะ แพทพยายามจะลดอาหารที่เค็มๆลง มันไม่ดีต่อสุขภาพ โอเคแหละ แพทว่าอร่อยแล้ว แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปตากใส่เครื่องตากกัน ตากสักกี่ชั่วโมงดี ขยำเวลาขยำขยำให้มันแห้งเลยนะเนี่ย แพทขยำไม่ให้มีน้ำติดเลยเห็นปะ แห้งสนิท เดี๋ยวแพทจะไปหั่นชิ้นให้มันชิ้นเล็กๆหน่อย บางชิ้นมันใหญ่ บางชิ้นมันเล็ก มันไม่เท่ากัน เสร็จแล้วเราก็ไปตากกันเพื่อนๆ นี่เป็นเครื่องตากที่แพทมีอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้แพทอยู่ในกระลาด ก็เป็นเครื่องตาก แพทตาก แพทไอ้นี่แล้ว เรียงไว้เรียบร้อยเห็นไหม เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่เรียงไว้ใส่ตะแกรงนี้นะ เป็นชั้นๆอย่างเงี้ยนะ นี่เนื้อแพทนะ ใส่เป็นชั้นๆเรียงๆไปเงี้ยนะ ได้กี่ชั้น 1 2 3 4 5 ได้5ชั้นนะ แพทก็จะปิด เครื่องตากไฟฟ้า นี่มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย ตากได้เยอะอยู่หรอก แล้วเราก็มาเปิด นี่เขาจะมีปุ่มความร้อนระดับความร้อนนะ ว่าเราจะเอากี่ชั่วโมง อันนี้ก็เป็น timer ว่าเราจะเอากี่ชั่วโมงเห็นไหม กี่ชั่วโมงระดับความร้อนขนาดไหน เขาก็จะมีบอกหมด เอาไว้ตากได้ทุกอย่าง เอาปลาเปอร์อะไรตากได้หมด ตากแห้งเหมือนเราตากแดดบ้านนอกเราแหละ แต่ว่าเราไม่ใช้แดดเนี่ย เราใช้เครื่อง สะอาดกว่ากัน ไม่มีแมลงวัน ไม่มีตัวอะไรมารบกวน ทีนี้แพทก็จะปัดความร้อนไปที่อะไหร135ขนาดนี้มั้ง ประมาณนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้แหละ เนี่ยเครื่องปรับ ไม่เอาร้อน ถ้าร้อนขนาดนี้ก็สุกเลยนะ เนื้อนี่สุกกินได้เลยนะ ไม่ต้องไปทอดเลย ถ้าร้อนมากก็สุกเลย ทีนี้แพทไม่เอาสุก แพทอยากเอาไปทอดไง ถ้าเราจะตากให้มันสุกเลยก็ได้ แล้วก็ปรับให้มันร้อนมากๆ มันก็เนื้อมันก็จะสุกแล้วก็กรอบ กรอบเลยอะ สุกกรอบเลยว่าง่ายๆ หรือเอาระดับไหนก็ได้แล้วแต่ แต่แพทขอระดับนี้แล้วกัน แล้วแพทก็จะเปิด เนี่ยชั่วโมง แพทจะเอากี่ชั่วโมงอะ ขอ8ชั่วโมงก่อนนะ มันจะแห้งไปเปล่า 8ชั่วโมง 6ชั่วโมงแล้วกัน แพทขอ6ชั่วโมงแล้วกัน นะ เพราะกลัวเดี๋ยวแห้งไปไม่อร่อย มันต้องชุ่มๆนิดนึง แค่นี้แหละ แล้วเครื่องมันก็เป็นเป่าลมออกมา เดี๋ยว 5-6 ชั่วโมงเรามาเก็บกัน เครื่องนี้ใช้ดีมากเลยนะ แพทชอบมากเลยเนี่ย เปิดให้ดูมันก็มีลมออกมาเนี่ย นะ ได้ยินเสียงไหม เป็นชั้นๆ เป็นตะแกรงเนี่ยก็มีลมออกมา ปิดไว้ เดี๋ยวมันก็จะหอมคุ้งทั่วกระลาดหมดเลยนี่ในโรงจอดรถ ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย ตากไว้ก็ได้ที่แล้ว เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเก็บเป็นเนื้อแดดเดียว แล้วเก็บแล้วก็เอาไปทอดนะ เห็นไหม เดี๋ยวแพทจะเก็บเนื้อให้ดู เดี๋ยวแพทจะตั้งกล้องตรงไหนดีนี่ นี่เครื่องตากนะ เครื่องตากได้ทุกอย่างเนี่ย เขาจะตากเครื่องทำเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ที่ว่าฝรั่งเขาเรียกว่า อะไรนะ ทำอะไร ทำ beef jerky อ่ะ เอาไว้กิน นี่เห็นไหม เราจะตากเนื้อตากหมูตากปลาตากอะไรก็ได้หมด เดี๋ยวแพทหาที่ตั้งกล้องก่อน เห็นไหม เนื้อแดดเดียวแพท แสงมันส่องใช่ไหม อ่ะ ทางนี้หน่อย ทางนี้ก็ได้ มันอยู่ในกระลาด อยู่ในกระลาด อยู่ในโรงจอดรถ มัน แพทอยู่ในโรงจอดรถไง รถจอดอยู่ข้างนอกสอง เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกไง ก็เลยในโรงจอดรถเลยไม่มีรถ เพราะรถจอดอยู่ข้างนอก อยู่นอกบ้าน อยู่ริมถนน โอเค นี่เราก็เก็บอย่างนี้นะ เก็บอย่างนี้ ได้กี่ชั้นเนี่ย เห็นไหม กระตากมันเป็นอย่างนี้ เนื้อเรา เนื้อแดดเดียว อยู่เมืองนอกก็อย่างนี้แหละ มันไม่มีแดด อากาศมันหนาว เราก็จะไปตากแดด มันก็ไม่ได้กินหรอกนะ มันจะเน่าก่อน ก่อนจะได้กินเน่าก่อนพอดี เราก็ต้องมีเครื่อง เขาก็เลยผลิตเครื่อง มาไว้สำหรับตาก โดยเฉพาะ แต่ก็ดีนะ แพทว่าสะอาดดี ไม่มีแมลงวัน ไม่มีอะไรมา ไม่มีฝุ่นด้วย ไม่มีฝุ่น ไม่มีอะไร คือว่า สะอาดปลอดภัย จริงเราจะตากให้มันสุกเลยก็ได้นะ ไม่ต้องเอาไปทอด แต่แพทว่าไม่อร่อย เพราะแพทเคยทำแล้ว ตากเนื้อเนี่ย แต่เครื่องเนี้ย เปิดความร้อนสูงๆ ตากให้มันสุกเลยอะ แต่ไม่อร่อย มันสู้ไม่ของทอดไม่ได้ ของทอดนี่มันยังไงมันก็อร่อยเนาะเพื่อนๆว่าไหม ไม่ว่าอะไรจะทอดก็แล้วแต่ อร่อยทุกอย่าง ของอร่อยนี่แหละมันคือของอ้วน แพทซื้อเศษเนื้อมานะ ไม่ใช่เป็นเนื้อเป็นชิ้นๆหรอก ซื้อเศษเนื้อมาทำ ซื้อเศษเนื้อมาทำถูกกว่า เนื้อเป็นชิ้นๆ เนื้อเป็นชิ้นๆจะแพง ถ้าเป็นเศษเนื้อแบบเขาหั่นตกเขียงอะจะถูก มันก็เนื้อเหมือนกันแหละ แพทกินได้หมดแหละ แต่ว่าเนื้อมันไม่เป็นชิ้นเท่านั้นเอง แพทว่านะ แต่เราไม่ได้ทำไปขายทำอะไรนี่ เราทำกิน เราไม่ต้องจะเอาชิ้นสวยชิ้นอะไรก็ได้ ถูกไหม นี่เราก็ได้แล้ว โอ้ มีกระมังเบ้อเร่อเลย เพื่อนๆ ไป เดี๋ยวขึ้นบ้านกัน เดี๋ยวไปดูในบ้าน เนื้อแดดเดียว ไม่รู้กี่แดด เอาเป็นแดดเดียวหรือเปล่า เรียกแดดเดียวก็แดดเดียว แต่แพทตากแห้งเลยแหละ เนี่ยทอดแล้วก็สุก ได้กระมังหนึ่งเลย เยอะมาก เดี๋ยวจะทอดสักหน่อยหนึ่งแล้วที่เหลือจะแช่แข็งไว้ เวลาอยากกินเราก็มาทอดกิน ดีแห้ง เครื่องตากเนื้อเมืองนอกเป็นอย่างนี้แหละ ตากเนื้อตากหมูตากปลา เมื่อก่อนแพทก็ซื้อปลามาทำปลาแดดเดียวนะ ปลาพวกปลาไอ้เนี่ยน่ะ ปลาดุก พวกปลาดุกปลาช่อนน่ะ ที่เขาแช่แข็งมา แพทก็เอามาถอดเกล็ดแล้วก็มาแล่ แล้วก็หมักเกลือแล้วก็ตากเครื่องเนี้ย เมื่อก่อนทำกินบ่อยๆ อยู่นี้ไม่อยากกินแล้วอ่ะ มันเบื่อ ปลาหลดก็เหมือนกัน ปลาหลดอ่ะ แพทก็เอามาหมักเกลือแล้วก็ไปตากในเครื่องนั้นแหละ เมื่อก่อนทำกินบ่อย เดี๋ยวนี้เบื่อแล้วอ่ะ ทำไม่อยากกินแล้วอ่ะ นี่เนื้อเนี่ยสามีเขาชอบไง เขาชอบกินกับเบียร์ เลยทำไว้ให้เขากินกับเบียร์ ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไม่ได้ทอดให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นๆค่อยทอด มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็เราตากแห้งแล้วก็ทอดนิดเดียวแล้วก็กิน เดี๋ยวมากินโชว์เลยแล้วกัน ไม่ได้ทอดให้ดู เดี๋ยวจะพาไปดูแอบดูสามี สามีทำอะไร เดี๋ยวพาไปแอบดู ที่ประจำนอนก่อน นี่ผ้าห่มสองผืน ที่ประจำนอนดูทีวี เปิดทีวีดู ทีวีอยู่ไหน รีโมททีวี นู่นสามีก็ทำนู่นทำนี่ของเขาไป แพทก็นอนดูทีวี นอนดูหนัง นอนดูทีวีไป เดี๋ยวไปรับ KEVIN นู่น นู่นแอบถ่ายสามี นู่นข้างหลังเลย นินทาก็ไม่ได้ยินหรอก ทำงานอยู่ นินทาก็ไม่ได้ยินนะ
And if we sail, we can all come out okay.
<laughs> ไป แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวดูทีวีก่อน ดูหนัง